ผู้อำนวยการสำนักงานกกต.กาญจน์ ติวเข้มเจ้าหน้าที่ประจำเขตเลือกตั้งเน้นเอกสาร เงินค่าธรรมเนียมกระบวนการจับฉลาก วันที่ 31 มีนาคม 2566 ที่ห้องประชุมบุษราคัม ชั้น 1 องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นายศรัณยู อาทิตย์ศรัญญากร ผู้อำนวยการสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดกาญจนบุรี ผู้อำนวยการคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยพันจ่าเอก วิรัต รำจวนเกียรติ รองผู้อำนวยการสำนักงานกกต.จังหวัดกาญจนบุรี นายฤทธิรงค์ แก่นจันทร์ หัวหน้ากลุ่มงานสืบสวนและไต่สวน นายนิรันดร์ บุญราช หัวหน้ากลุ่มงานจัดการเลือกตั้งและการมีส่วนร่วม นางปราณี โตสกุล หัวหน้ากลุ่มงานอำนวยการ นายนิติพัฒน์ ชูกล้ากสิกร พนักงานสืบสวนและไต่สวนชำนาญการ นายธนกฤต สงวนสิทธิ์ นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ นายจิตติพล ประดิษฐ์พันธ์ พนักงานการเลือกตั้งชำนาญการ นายปฤษณัย บุตรสำเภา พนักงานเลือกตั้งปฏิบัติการ กลุ่มงานสืบสวนและไต่สวน นางสาวชัญญาวี จินตนรุ่งโรจน์ พนักงานสืบสวนและไต่สวนปฏิบัติการ นางสาวอาทิตยา มหา พนักงานสืบสวนและไต่สวนปฏิบัติการ นางสาวณัฐการ อำลอย พนักงานสืบสวนและไต่สวนปฏิบัติการ นายปิยกุล ชูเกต พนักงานสืบสวนและไต่สวนปฏิบัติการ นางสาวสิริพร ศรีคราม ผู้ช่วยปฏิบัติงาน กลุ่มงานสืบสวนและไต่สวน ได้ร่วมกันจัดอบรมผู้อำนวยการและคณะกรรมการประจำเขตเลือกตั้งที่ 1-5 ของจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีผู้ตรวจการเลือกตั้งจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมสังเกตการณ์ จากนั้นทางนายศรัณยู อาทิตย์ศรัญญากร ผู้อำนวยการกกต.ประจำจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมรองผู้อำนวยการสำนักงานกกต.หัวหน้ากลุ่มงานและเจ้าหน้าที่ ร่วมกันจัดสถานที่รับสมัครเลือกตั้งสส.อีกด้วย